อีลิสถูกลักพาตัวฉันไม่ไหวเลยนะเป็ไนไรเราต้องหยุดพักกันบ้างอะฮะทำไงได้ล่ะรบ เรามีเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะที่ต่อไปที่มีคริสตัลเราต้องเดินทางกัอปอีก10วันเนะอะแต่ฉันสุดจะทนแล้วนะเราเดินทางมาตั้งสามวันก้อนชะดะบอมหมดแล้วพวกเราไม่มีทางเลือกนะบอกก้อนอใทยทนหน่อยสิฉัน้าใจหัวอกเธอดีนะแต่คืนทำแบบนี้เราจะแย่ซะก,ก่อนนะหรืออยากจะรีบหาให้เจอจะได้รีบกลับไปห,หาแม่ใช่ไหมลนะ่ะ ฉันไม่ได้หาคริสตันเพราะเหตุผลนี้หรอกนะ mm hmm. เธอเองนั่นแหละที่สนใจเรื่องอื่นนะ่ะเรื่องอื่นเหรอก็ที่เราไปต่อสู้กับดรอกเตร์อวิสปู่ของเธอไงว่าไงนะริกพูดแรงไปแล้วนะอเจอะตรงนี้แหละฉันจะรอตรงนี้ฟาร่าเธอพูดถูกแล้วเราควรจะพักกันสักประเดี๋ยวไม่ต้องเลยนะไม่เห็นมีใครทำท่าอยากจะพักเลยจาะเธอฉันจะรอตรงนี้อ mm hmm. กับเร็กฉันคงขาดใจตายแน่ถอนตามใจกันละกันสวัสดไปแล้วค่ะอิลิซา พวกนั้นคงจะเล่นซนกันไอ้พวกนั้นน่ะเหรอโซรอนแวะไปที่เมืองนี้ก่อนเฮ้ย<แ>จริงเหรอ,หรอเอ่อนี่ฉันเข้าใจผิดนะฉันแค่จะไปสั่งสอนเด็กพวกนั้นหรอกนะจะรีบไปขอโทษฟาร่าใช่ไหมล่ะโซรอนโถ่ืม <laughs> สำเร็จสินะเนี่ยฮะมันต้องห่วงนะคราวนี้วางใจได้เลยช่วยทีนะมันเป็นรถถังที่ทรงพลังกว่าที่คิดต้องขายได้ราคาดีแนะ่เออนั่นสินะต้องขายได้ เรื่องที่เราจะไปสู้กับด็อกเตอร์อาบิสปู่ของเธอไงฟาล่าเป็นหลานของด็อกเตอร์อาบิสด็อกเตอร์อาบิสเลือกเธอเป็นทายาทผู้สืบทอดนะไม่จริงแกไม่ต้องมาหลอกฉันหรอกอ่ฮะอ,ะอ,ะอะเแป้นละลายไปคะ่ะฮพี่สาวไม่สบายเหรอ,อ,อไม่เป็นไรแน่เหรอ อ๋อได้แล้วครับขอบคุณมากนะครับวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับครับครับซื้ออะไรไหมครับไม่ซื้อหรอกค่ะดีครับนี่ยายฟาร่าหายไปไหนของเขาเนี่ยนั่นสิถ้าเป็นห่วงเขาก็ไม่น่าจะพูดแบบนั้นเน่ะฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นนะ่น <laughs> ทั้งๆที่เป็นห่วงฟาร่าแต่ยังกลบเกลื่อนว่าจะไปสั่งสอนพวกเด็กๆอีกเหรอก็เขาเป็นผู้หญิงนี่นะจะทิ้งเขาไว้คนเดียวได้ยังไงกันเล่าไปดูไปไหนแล้วนั่นเนี่ย โัวเอ้ยเรายิ่งไม่มีเวลาอยู่ด้วยเฮเด็กผู้ชายที่ลงจากรถถังไปเมื่อกี้เนี่ยถูกพาตัวส่งไปโรงพยาบาลแล้วเอ๊ะว่าอะไรนะแล้วดิไปเขาอยู่โรงพยาบาลไหนเหรอเดี๋ยวฉันจะพาไปเอง แต่ว่าก็น่าจะอยู่เมืองนี้นะยังไม่ถึงอีกเลยนี่อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะอริกร็บโรอนนั่นเกิดอะไรขึ้นเหรอเห็นข้านายเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลงั้นคนที่เข้าโรงพยาบาลก็คือรอดนะสิเนี่ฮะ ไปไหนแล้วเนี่ยเด็กคนนั้นหายไปไหนซะแล้วแย่แล้วมีบบอะไรหรืซสุสเรเราโดนมันหลอกแบบมันขโมยไปแล้วขโมยอะไรอ่ะขโมยออลิสไปฮะอะว่าไงนะเด็กพวกนั้นน่ะเหรอ รา่าขาขายตัวไปทีนี้ก็อีลิสอีกอรู้งี้เราไปหยุดถ้าก,ก็ดีอะอ,อย่าพูดแบบนั้นเลยนะใช่รับพูดถูกมาแล้ว พี่บอกมาเดี๋ยวนี้นะเอาอีลิสไปซ่อนไว้ไหนเร็บนี en> ้แล้ววีค่ะยนี้นี่รถถังของพวกเราอยู่ที่ไหนพวกเธอรู้ใช่ไหมรถถังอะไรอ่ะเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอจริงๆนะคะเอาแล้วเข้าใจแล้วฉันจะเชื่อเธอแล้วเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้บ้างไหมเนี่ย ใช่เขาอยู่ที่ไหนช่วยบอกเราหน่อยสิเป็นแผนกพวกนายหมดเลยใช่ไหมเอาไปให้ไม่ได้แล้วริกพวกเขาเป็นเด็กนะนี่บอกเรามาเทนหน้าเราจะไปขอโทษเขายังไงล่ะพี่สาวน่ะเหรอใช่เราเคยพูดไม่ดีกับเขาแวตกลงงั้นตามผมมา นี่ง่ายฮราโรลพเขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษพี่หนูก็เลยพามาคือว่าฉันไม่ได้พูดซะหน่อยน โอยโถยียาฟา่าล็กปากแข็งไปอย่างนั้นเองฉันไม่ได้ปากแข็งหรอกนะจะบอกใหรไปนี่เล็กเขาขอโทษแล้วล่ละนะขอโทษอะไรกันเราอย่าปากแข็งเลยนะฉันรู้นะว่านายน่ะคิดถึงเขาบ้าน่ากลับไปกับเราเถอะนะจะไม่กลับหรอกทำไมล่ะเพราะฉันไม่มีค่าพอที่จะช่วยโลกนี้ไว้ แาสู้ด้วยกันมาถึงขั้นนี้แล้วนะแต่ว่าฉันเป็นหลานของดรอาบิสจนที่วางแผนหวังจะครองโลกจริงจริงอ่ะริพูดถูกแล้วล่ะเข้าใจแล้วริแ่แล้วสิตามใจกนแล้วกันนะแต่เธอช่วยถามเด็กๆพวกนี้หน่อยได้ไหมเอเขาขโมยออลิสไปไว้ที่ไหนเราจำเป็นต้องมีออลิสเพื่อช่วยโลกนะเอ๊ะดับ พวกเธอรู้เรื่องด้วยเหรออ่าคือว่าเราเออคือถ้ามบอกเขานะไม่งั้นเราต้องแย่แน่เลยฟังนะรถถังขนานมันสำคัญต่อพวกเรามากนะเด็กซิงเป็นคนขโมยหมาใช่ไหม <c oughs> ดิกสงสัยว่าอีลิสอาจจะอยู่ที่บ้านของซิงก็ได้นะ เนโรงินร้างอยู่ที่นอกเมืองอะพี่ค่ะเราร้องไห้สัตยาเอาเนื้อฟาร่าเอ๊ะไม่เป็นไรนะจ้าทุกคนไม่ต้องร้องนะไปกันเถไว้ได้อีลสขืนมาแล้วจะรีบมาแล้ว เจอยู่ที่นี่แล้เมืองน,นี้มีพวกเด็กๆที่ต้องเดือดร้อนจากภัยสงครามมากไปทุกคนต้องเสียพ่อแม่ไปไม่ต้องเดองไห้หรอกนะจ๊ะเหมือนฉันเปียบเลยฮะ<า>เลย ที่มอะไรกันเนี่ยสงสัยเอาจะเป็นพันธคนอนแป้ว่าออยู่ที่นีอย่างน้นออ้ จะไปไหนอ่ะไม่อยากให้เราเรียกอะไรกันอ่ะหยดบอกขยดสต็อปอนะ่ะรู้จักไหมเฮ้ยจะอะไรขึ้นเนี่ยรถถังมันมขับเคลื่อนเองได้อะเอ้ยเอ้ย 快飞！<花> ทำไมถึงขโมยเอริสมาล่ะก็จะเอามันไปขายแล้วเงินยไปซื้อบ้านไงขายเหรอเฮ้ยอ๋อเฮ้ออ๋อใช่อ่ะสิแกตั้งใจจะเอาเอริสไปขายอย่างนั้นเหรอไม่เกี่ยวกันนายแล้วน่า้ามีรถถังสีเขียวมาขายมีคนที่จะรับซื้อในราคาแสนโคเซ่บอกชื่อนะว่าขายใครมันเรื่องอะไรกันเล่า มีเรื่องกันอยู่ในนั้นนะฮะเสีงนีง่นะทำได้ดีมากสมที่ไว้ใจฮ้ยลิกะอะปลิกมันอยู่ข้างในเฮ้เสียงฮ้เ,เสียง กลับดักนะสงสัยว่าเจ้านี่มันจะรู้ว่าเราจะมาเมืองนี้เปล่าเปล่าเปล่านะเปล่าเปล่าออช่วยบอกหน่อยได้ไหมทำไมถึงจ้องเล่นงานพวกเรากันเนี่ยฉันไม่ได้พูดไงฉันเปล่านะมีคนเข้าวานฉันนะอบิส ได้รถถังมาแล้วนะจ่ายเช่มาสองล้านโครเซ่เี่ยอะสองล้านโครเซ่เหรอไหนบอกแล้วว่าแสนโครเซ่อไงจะขายเหรอจะขายรถถังงั้นเหรอพวกเราจะได้มีบ้านอยู่กันงไงเล่าได้ไงเล่าไหนบอกว่าจะใช้ออกตามหาพ่อกับแม่เราไงอะันนเดะไหนว่าเราจะนั่งรถถังไปด้วยกันยังไงล่ะพวกเราไม่ยอมอ่ะเฮ้ยอไม่ไล่คือนม่ไล่คือม่ไล่ฉันไม่ได้หลอกนายนะ ฝ่าัก่อนสิฉันยากมีบ้านที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันยังไงเล่าบ้านที่อยู่ด้วยกันอย่างนั้นเหรก็เหมือนกับพวกเราสินะถึงจะเห็นใจแต่ฉันก็ให้ไม่ได้หรอกไม่ว่าจะยังไงเีบจล็บมาตามสัญญาเด้งงั้นฉันจะให้รางวัลแล้วนะอะไรเนี่ยนี่หรอรางวัลไ่เอาไ่เอา้ย ทำแบบนี้พวกเราอุสาช่วยพวกงายน,นะได้อิลิสมาแล้วพวกแกก็หมดประโยชน์แล้วล่ะคิดจะฆ่าอะไรเนี่ยหญิงที่มันร่วงเลยต้องสั่งสอนมันเบ้างใจเย็นๆก่อนบริกทำไมละ่ะดูนั่นก่อนสิดูพวกเด็กๆนั่นพวกเด็กๆเหรอยังไงแล้วก็ไม่ยอมไปไหนหอ่ะ ถอยไปนะฉันต้องทำเพื่อทุกคนฉันต้องกบจัดพวกมันรีบถอยไปก่อนเร็วแล้วไม่ไปอะลถงเนี่ยมันเป็นของพวกเราแล้วอ่ะทุกคนฟังทางนี้นะพวกเราก็เหมือนกันอ่ะเราก็ไม่มีพ่อแม่ฮะพวกเขาตายลราพวกคนเลวเพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้รถถังคันนี้จัดก,การกับคนเลวยังไงล่ะเราจำเป็นต้องใช่อีลิส ช่วยไม่ให้เด็กๆต้องร้องไห้มากไปกว่านี้ใจนะให้อีลิสไปจัดการพวกมันเถอะฟอร์โร่ฟอร่าพี่ครับพี่ครับพี่ครับแต่พี่ร้องไห้ รีกจัดการเลยมัตรลตรงยอดเลยอีลลสจัดการมันเลยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหี่เราอยู่ตรงนี้้เด็กๆจะเป็นอันตรายเรารีบย้ายไปจากตรงนี้ก่อนเถอะ พวกนี้มันช่างดื้อด้านซะจริงๆนะไม่ว่าจะยังไงเอลิสก,ก็ต้องเป็นของเรา <laughs> โซนันเรียกพาทอคอสได้นั่นแหละใช่ะเรียกออกมาเลย Come on. รบที่เขาร่ำลือกันดีจัดการเลย tin rồi Giải phương đẹp đẹp phục cho em đó Sẽ em เราจะไม่ให้ผู้ใหญ่หลอกใช้เราอีกต่อไปพวกเราต้องสู้อย่าสักวันก็ได้เจอคนดีๆแน่นะบกะคือ,อคือว่าฉันผิดเองที่พูดแรงเกินไปฉันไม่เข้าใจจิตใจเธอพอฉันได้เจอพ่อกับแม่ก็เลยไม่ทันที่จะคิดถึงเธอขอโทษนะ แต่ขอให้เธอเข้าใจด้วยนะเธอมีค่าคู่ควรที่จะสู้เพื่อปกป้องโลกนี้การต่อสู้ครั้งนี้จำเป็นต้องมีเธอมีส่วนร่วมด้วยความกล้าของเธอเลใช่แล้วเพื่อทุกๆคนที่นี่ด้วยฟราร่า<อ>ขอร้องเลยนะไปด้วยกันเธอ,เอจัดการคนช่วยได้แล้วสินนะ <c oughs> รักษาตัวด้วยนะ